สวัสดีครับช่องปทุมรัตต์ชาแนลครับ นี้เรามาพระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองครับ เป็นเจดีย์กลางน้ำครับที่อยู่ฝั่งปากทาง แม่น้ำระยองครับมุ่งสู่ลงทะเล เป็นเจดีย์กลางน้ำที่เรา ก็ยังไม่ได้เคยมาสัมผัสครับเพิ่งจะมาเที่ยวครั้งแรกแล้วก็จะมีสถานที่ออกกำลังกาย ในส่วนที่เราจะต้อง เป็นเจดีย์กลางน้ำ วัตถุประสงค์ บรรยากาศป่าชายเลนครับ แล้วก็มีองค์พระเจดีย์กลางน้ำครับของเมืองระยอง มีแสงสว่าง ค่อนข้างที่จะอันนี้ สวยงามครับป่ากงกลางครับริมปากแม่น้ำระยอง จากนี้มาก็ไม่ไกลครับเป็นสถานที่ร่มเย็น มีสะพานครับ ล่องลอยฟ้าตากอากาศ มีทุ่น ชายฝั่งครับ เป็นปากน้ำครับของตัวเมืองระยองครับ ที่ลงมา ปลาหมอคางดำเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่เดินไทยทำคลิปวิดีโอมาปลาหมอคางดำค่อนข้างจะเยอะ มีทุ่น มีทุ่นครับ ทุ่นเรือนี่เป็นปากน้ำเมืองเมืองระยอง ระหว่างแม่น้ำน้ำน้ำก่อยลงทะเลครับ สู่น้ำเค็มเลียบชายฝั่ง เรามองมาทางโน้นก็จะมีเป็นถนนครับ ระหว่างแม่น้ำไหลมาครับ แล้วส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพระเจดีย์กองน้ำ เจดีย์กลางน้ำครับ ก็เป็นสถานที่ให้ประชาชนได้ออกกำลังกายพักผ่อน ส่วนตรงนี้ก็ไม่น่าจะไกลจากทะเลมากครับ เพราะว่าน่าเป็นถนนเอ่อเป็นรอบรอบฝั่งทะเล ไม่ไกลจากหาดสุชาดาครับ หาดแสงจันทร์ครับ เส้นถนนเลียบชายฝั่ง พี่น้อง เอฟ ซี มาเที่ยวครับ แวะมาเที่ยวพักผ่อนครับ เวลามาพักตัวเมืองระยองครับ มีธุระมีงานอะไรที่เข้ามามีพักครับ เราก็มุ่งไปครับ มีที่พักพร้อมครับ แถวละแวกนี้ครับ สนใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ช่องปทุมรัตน์ชาแนลครับ ถ้ามาช่องผมครับบอกว่ามาจากปทุมรัตน์ชาแนลครับ ก็มีจะส่วนมีส่วนลดครับ จากน้องครับ จากเจ้าของของสวนปาล์มรีสอร์ทครับ หรือว่าสวนการวิว สวนปาล์มวิวนะครับ พี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี เชิญมาพักมาเที่ยวมาพักผ่อนครับ แล้วก็จะไม่ไกลจากที่นี่มากครับ เราเช้ามาแล้วก็มาเดินออกกำลังกายได้อะไรได้ครับ มีสถานที่ให้เรามาสูดสูดอากาศบริสุทธิ์ ในการออกกำลังกายเช้าๆครับ เป็นสถานที่ครับ บรรยากาศสวยงามมาก ลมโชยครับ ลมเย็นครับ บรรยากาศ เช้าๆครับ นี่ขนาดนี้เวลาจะแปดโมงครับ ก็ยังมีความเย็น มีความสบายครับ หายใจคล่อง หายใจปลอด ฝุ่นครับ พี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ก็จะมีโป๊ะเรือครับ สวยงามมาก พระเจดีย์กลางน้ำ ทำให้เรา หายใจสะดวกสบายครับ ออกกำลังกายเช้าๆ สุดท้ายในตัว นี้ก็จะมีให้เราสักการะบูชาพระพระเจดีย์กลางน้ำ จะมีประชาชนเขาเอาจักรยานมาปั่น ออกกำลังกาย เช้าๆครับ ซึ่งเป็นอากาศที่ เหมาะในการออกกำลังกายครับสูดอากาศบริสุทธิ์ครับ ในช่องของปทุมรัตน์ชาแนลก็ได้มานำเสนอครับ ในตัวเมืองระยอง ประชาชนก็ค่อนข้างจะออกมาวิ่งออกกำลังกายเช้าๆ ก็มี เวลาพักผ่อน แหมมีน้องวรนุชครับลอยข้ามฝั่งครับ มาเล่นทะเลซะแล้วน้องวรนุช ครับสุดท้ายนี้ช่องปทุมรัตน์ชาแนลครับ ขอจบคลิป ลงครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องปทุมรัตน์ชาแนลครับ ขอบคุณครับที่กดติดตามช่องปทุมรัตน์ชาแนลครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่มอบ เวลา สัก ให้เข้ามา ดูช่องปทุมรัตน์ชาแนลครับ